ไห้แล้วพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพี่น้อง สบายดียามสายๆ พี่น้อง พบพ้อกับช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้พ่อน้องนำโชคเด้อ เฮาสิเมือบ้านพี่น้อง ลูกชายก็ไห้อยู่ มาเล่นนำย่าเพิ่นเอ้ย นาย อ้าย โน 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 มีของไว้ให้นำพี่น้อง นี่พี่น้อง แม่นของบ่าวภูไท โอ้ แม่นของพ่อน้องนำโชคแล้วนี่ สิให้เบิ่งมีหยังแหน่ ของพี่สุฝากมานี่ เรือทอง
อีหยัง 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 เจ้าบ่เคยให้บ่
มีปลาหมึกแห้งนำพี่น้อง แล้วก็ อ้าว ปลาวาฬไปไสวะ มีปลาวาฬนำพี่น้องเอ้ย เมือให้เพิ่นกิน มีปลาเค็มนำ นี่พี่น้อง ในถุงนี่มีปลาเค็ม เมือเล่นนำเลยก็เลยเอาน้องโชคเมือนำ เมือหาย่ามานี่ เอาของไป เอาของไปให้นำ
นี่เอาแล้วก็นี่ เออ
เพิ่นฝากมาแต่โดนแล้ว เฮาก็สิเมือเนาะ พี่สุฝากมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อ้าย
ไปน้องโชค สิไปไสมา สิไปไส
สบายดีพี่น้อง
ไห้แล้วพี่น้องเอ้ย ไห้ดีใจอยากเมือบ่ หรือบ่อยากเมือ
บ่อยากเมือ
บ่อยากเมือ ไปพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันนะพี่น้อง
พ่อบังคับให้เมือเอาไง
รถคันนั้นคือเก่า ไปพี่น้อง เมือนำกันนะพี่น้อง บัดนี้ เที่ยวก่อน เที่ยว เที่ยว เอาของไปให้ย่าเพิ่น
น้องนำโชคออกล่ากันเด้อพี่น้อง ไปนำกันเด้อพี่น้อง
แล้วพี่น้อง
หาอย่างเดียวบ่เนาะ
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
หาอย่างเดียวบ่ ลุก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  ฮ้อน
มาฮอดแล้วก็ไห้เลยเนาะ ตัวนี้เนาะ
เขาอาบน้ำเขาก็โขก
มาฮอดย่าแล้วก็ไห้เลย วาย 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 วาย
อีหยังลูก อีหยัง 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 เฮ้อ
ฮ้อนเลย เหงื่อสัดออก
ได้สองฮ้อนขนาดนี้
เอาน้ำรถ
ไปอาบน้ำใหม่แล้วก็
ฮอดแล้วของฝาก ของพี่ซื้อมาให้
อาบน้ำ อาบน้ำ มันฮ้อน
เจ้ากินได้หรือบ่ กินเป็นหรือบ่ ปลาวาฬ ปลาหมึก ปลาเค็ม โทเค็ม
เออ อายุจังซี่ก็อยู่ มันฮ้อนลูก อู้ อ่ำเบิด หำ
กันไปอาบน้ำเขาก็ขี้คร้าน
ย่านมันหนาว
มันหนาว เอาหอนอยู่จ้ะ
ย่านหนาว
ขี้คร้านบ่ฮะ
มันก็หอนอยู่จ้ะ ก็ย่านหนาว
แล้วก็เครียดแล้ว เครียดแล้ว เครียดแล้ว
อีหยังลูก อีหยัง อีหยัง เฮ้อ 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 เฮ้อ
บอกให้อาบน้ำก็บ่อาบบ่
ก็จะกอกน้ำไม่หนีว่างั้น
บ่ เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนแล้ว
อันนี้ล่ะ
ให้เขาไปไว้พู
โอ้ โอ้ มาสิอาบน้ำบ่ลูก ไป ไป ไปอาบน้ำห้องน้ำไป
ไปอาบห้อง
แช่อยู่ลงตุ่มเลยเนาะ
อาบ อาบ เขานอนมันก็อยู่
ขี่รถมาฮ้อนก็แล้วเนาะ ขี่รถมาฮ้อนก็แล้ว อาบน้ำ อาบน้ำ น้ำ น้ำ
จักหนาวยังได้รับอย่างเดียวนี่
พอที่ขี่รถขึ้นรถแล้วฮ้อน รับรถ
อย่างเดียวนี่ เออ
อาบรถเจ้า
อาบน้ำ อาบน้ำไป เออ
อ่ะ บ่ก็เห็นว่าอยู่เนาะ นอนบ่
เขานอน ทำงานมันนอน
จักจั่นฮ้องหลายบ่ตอนนี้
จั่นมันก็ชุบ
เดี๋ยวไปติดเอาซั่นน่ะ
จักจั่น
ปลาหมึก นะ
เนี่ย
ส่ำกันแหล้ว ปลาหมึกหวาน ปลาหมึกแห้ง อันนั้นขนมดอกกินแล้วแหละ
โอ้ย
ไปสู้เอาผ้ามา
ขนมก็อย่างนี้
จานแรกแซ่บได้ พี่เพชรมาวัน เพชรมาอยู่
ดีแต่ไอ้ไข่ว่า
เพชรมา เอาให้มันจิหน่อยหนึง แป้ง บอกเพิ่น ไอ้ฝันบอกเพิ่น
ไอ้ไข่มา ไอ้แพทย์เนี่ย แล้วก็ข้าวเวิร์เลย นี่จ้ะ อันนี้คือจะกินนะคะ
อ้าว ก็แห้ง โอ้ ก็ปลาตูเค็มสิเป็นหยังก็กิน กิน ไปอันปิ้งแล้วก็จ้ำกิน สิเอาเค็มๆ จักหน่อย ล้างน้ำก่อน มันก็เป็นตากินหมดแล้วเนาะ แล้วพามาเฮ็ดแต่เฮิงๆ แหละ เป็นแต่ลงมา เลยกันมื้อนั้นมื้อนี้ โอ้ แบ่งผู้นั้นแบ่งผู้นี้ก็ได้ทำนี่แหล้ว แบ่งกับป้าหน่อยหนึ่ง น้องสาวหน่อยหนึ่ง แพดดี้หน่อยหนึ่ง
น่ะ ไอ้เจ้าค่ะ ไอ้พ่อแม่มันจะหาห้องนี้
นี่ก็พระเอ็ดแล้วแล้วบ่ อันศาลานะ เขาแล้วหมดแล้ว เอาไป ใส่หนาวนะ มาเบิ่งดู เพิ่นหนาว ว้าย เพิ่นหนาวก็อาบน้ำให้ แดดก็ตอดอยู่ ป๊าด เพิ่นหนาวแฮงอีหลีบัดนี้ อาบน้ำให้
สั่นเลยแหละ คันอาบน้ำนี่จักหนาวจักร้อน มันข้างสั่นไว้ก่อน
มาก็อาบน้ำอีกเนาะ
โอ้ย โห คนนี้
ไห้เลย
ข้างสั่น
กึบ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  หนาวแฮง อุ้ย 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 แป้งบ่ได้มา เอาแป้งยาแล้ว ทา
เฮ้ย ว้าย
ว้าย มีแฮงเลย
ว้าย
มีแฮงแล้ว อาบน้ำแล้ว
ว้าย
ว้าย หัวแล้วบัดนี้ โอ้ย
น้ำมีแฮง
แล้ว แล้ว แล้วฮู้เพิ่นนะกะ ตามฮู้นะ ได้จักผืน ได้หกโตหนึ่ง เอาหกโตหนึ่ง
ป้าได้สะ
มันใช้เอ๊ะ มันเอ๊ะ จักไว้อยู่
ฮ้อนเด้อ ไง
ไปนอน
นอนก็จะนอนเลย
นอนน่ะบัดนี้โชคเนาะ
มาฮอดแล้วสิให้นอนโลดหนู
นอนแล้วเนาะ
เล่นในตี้เฮ้ย ขี่รถมาไกลกะโด ตากแดดแม่งๆ มา หวายหนูงาม เฮ้ย
เออ
เมื่อยเด้เฮ้ย
เว้านำอีก เว้านำอีก
แต่ว่า
เว้านำอีก
เฮ้ย
เว้านำแม่อีก
บ่เมื่อยอยู่ เออ ให้นอนบ่ เยอะ เฮ็ดได้ปากนะ ฮะ ฮะ
งับไปติ
งับไปเด้อ วาย วาย เอิกเฮาอีหยัง
โอ้ย เจ้าใหญ่มานี่ นำโชคแล่นปั๊มเลย อาบน้ำ
อาบน้ำ
แล่นแล่นไปยัง
ปุ๊บ
<laughs> น่า
ไปยังดอกน้ำเนาะ หืม หืม
<laughs>
นุ่งเสื้อ นุ่งเสื้อบัดนี้
เชื่อไว้ เชื่อไว้
ปลาเค็มเอาเขาส่งแค่ไว้ เดี๋ยวคือมีแต่มดแท้อันนี้นะ โอ้ เป็นเส้นอยู่ มดแดงไฟ
เออ มาตอมเสียดนั่นเล่า เราเคี่ยวยะ ยะ เคี่ยว
เคี่ยวหมากตอมบ่
เคี่ยวหมาก เห็นว่าเนาะ
บ่ได้ว่านะ ตอมขนม
น้องเสือ น้องเสือ รอให้ น้องเสือรอให้
ตีนแล้วตบปุ๊เลยเด้อ
น้องเสือรอให้เด้
ปุ๊เด้อ
มีแฟนมาเล่นนำนาน เห็นบ่ ฮะ
บ่มากก็ยากเนาะ
ว่าไอ้แพทไปเล่นนำ บ่นอนบนมื้อ ว่าเขาเมือพันนอน โอ้ย
เอ้า เล่น เฮ้ย ฉันสิว่ามีคนมาเล่นนำ เขาก็เล่นแล้วเนาะหาม
หมาก็เขาเรียกแพทนะ
มาละสาวเพิ่น สาวเป่า
แค่เป่านะ มันไม่เคยติดเชื้อเลยนะ
บ่ มาแล้ว โทรเข้ามาแล้ว ยาเลย เกินสารก็ได้เลยเนาะ ไปเพื่อ
นี่ หัวกับไผบาดนี่
หัวผู้เดียว หัวกับแม่ติ
เออ หัวกับแม่นี่ หัวกับแม่นี่ ปากมันอยากตลอดเวลา
มื้อนี้ไอ้แซงไปเตะอยู่บ้านนาโมงชนะบ่ มีแฮงแล้วบัดอาบน้ำแล้วเลย
โอ้ย เอางามมัน
หายอีก
โอ้
เออ
เออ มันฮ้อนแฮงบ่ลูกวะ หึ มีแฮงเด้
นี่เอากระบอกอันข้าวมาเขาเอาง่วงเขาเถอะเขาว่า เอาเขาก็ดี
อันนี้ก็เล่นบาดนี่
เล่นได้ไหมบัดเล่น
บ่ได้เล่นแล้วมิแต่สิให้งาน
<laughs> เล่น <laughs>
นั่น เห็นแล้ว
ฮ่า
เห็นบ่หญ้านะ
เห็นแล้ว
ว้า
เบิ่งหญ้าดู
ฮะก็เห็นบาดนี่
นั่นก็เห็นหญ้าเห็นแล้วได้บัดนี้เห็นคักได้บัดนี้เห็นแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ว้า
นั่นนั่น
งาน
นั่น
งาน
นั่นเห็นนั่น นั่น
มาดำยาบ่ค่ะ
บ่
ว่าดู
มาดำยาดู
บ่ไป ยังไม่ยังมันให้นะ
นี่
ให้ก็
ให้แล้วแต่ซักยามันก็ยังไข่บ่ได้นอนเบิดคืน
สักยานะเข็มแรกนะ บ่เป็นหยังว่าเข็มสองเนี่ยเขาจับขาก็หายแล้วมันรู้จัก
บ่เป็นหยัง เข็มที่สองจับขาหายบาบไปเลย
เอามันคือ
มันเจ็บ
เข็มแรกเขาจับก็อยู่ซื่อๆแล้ว
บ่ค่ะ ไปนี่เราค่ะมีให้นะ
ฮะเห็นว่ายาอัน
ฮะ
ให้ก็ยามแล้วอดเอา
เบิ่งหญ้าเพิ่น
เคยหยิบแล้วนี่ก็ให้
เบิ่งหญ้าเพิ่นอยากเว้านำหญ้า
สี่มือบ่ได้ซาเจ็บ
เว้านำหญ้าให้บ่เนี่ย
เขาจะหูละ
เฮ้เคยบ่ยิบผดป้าไว้ไปแห้งก็ขี้ไล่แต่ว่า ยิบ
รู้จักรู้จะว่า
ยิ้มดีกว่า
อีตนก็อดเอา
เขาจะพูดไปอุ้มหยิบ
เอา
แพทย์เขาอย่างเดียว
แค่เขาเจ้าเฮ็ดเอง
แพทย์ก็เฮ็ดเองเนาะไผสิไปหยิบเนาะ
ย่านดิ
พูดแล้วแนม
แนมหญ้านะ
แนมยา
โอ้ยเว้านำเด้
ย่าน
ฮะ
เว้านำเด้
เนาะ ย่านได้แล้วค่ะ หยิบเป็นคือค่ะ
<laughs>
แล้วเจ้าหักมาด้านนี้ก็ยิบ
จะมาบ่เต็ม
มาบ่ตึง
ย่านไปเลย
จะมาจะเต็มเจ้าก็บ่ได้หยิบมาเต็มก็
เนาะ
น่าโศกนอนนำโศก
เจ็บก็ยามันดับละอาทิตย์เนาะ
บ่เจ็บดอก เจ็บดอก
ยังหน่อยนี่แพ้ก็สมานไว้กว่ากัน คันใหญ่แล้วโอ้ยขี้ลายแล้วปะนี้
มันจะหา
เอาไปเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พบกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย